คำถามเรื่องหนมนม ที่ผมคิดว่าไม่น่าจะรู้เลย EP 2
เลือดในอกผสมกลั่นเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน น้ำนมเป็นเลือดจริงหรือไม่จริง
ก็คิดว่าไม่จริงเพราะว่าคนเราไม่น่ากินเลือดแล้วก็ ไม่แล้วอะแค่นั้นแหละ
คิดว่ามันน่าจะมีกระบวนการอะไรสักอย่างในร่างกายผู้หญิงที่แบบสามารถเปลี่ยนให้เลือดเป็นน้ำนมออกมาได้จริงๆแต่ไม่รู้นะว่ากระบวนการมันจะเป็นอะไรยังไง
ผมก็ว่าไม่น่าใช่เพราะว่ามันความเข้มข้นมันก็ต่างกันด้วย
ไม่จริง น้ำนมถูกผลิตมาจากต่อมน้ำนม ที่ดึงเอาสารอาหารและโปรตีนจากเลือดมาใช้ เลือดมีส่วนในการสร้างน้ำนม แต่น้ำนมไม่ใช่เลือด ผู้ชายมีน้ำนมได้จริงหรือไม่จริง
ผมว่าจริงนะ เท่าที่แบบผมถามเพื่อนนะสาวประเภทสองเนี่ยเพราะน่าจะมีส่วนเกี่ยวกับฮอร์โมนด้วย
มีความรู้ น่าจะเป็นไปไม่ได้เพราะว่าแบบคิดแบบตื้นๆเลยนะคือผู้ชายไม่สามารถมีลูกได้เพราะว่าไม่ได้มีแบบฮอร์โมนผู้หญิงอยู่ในตัวอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าไม่น่าจะมีกระบวนการไหนที่แบบผลิตน้ำนมออกมาได้ด้วยเช่นกัน
คิดว่าไม่ได้เพราะว่า <laughs> ไม่เคยเห็นน้ำออกมาจากนมตัวเองไม่เคยเห็นน้ำออกมาจากนมตัวเอง
ไม่เคยเห็นน้ำออกมาจากนมตัวเอง
แค่นั้นเลย
จริง เกิดจากไกเนโคมัสเตีย หรือภาวะผู้ชายมีนม เกิดจากการที่มีฮอร์โมนเอสโตรเจนที่ควบคุมลักษณะความเป็นผู้หญิงมากเกินไป ซึ่งเป็นแค่ชั่วคราว แต่ถ้าไม่หายต้องไปผ่าตัด ทารกแรกเกิดมีเต้านมและน้ำนมได้ทั้งหญิงและชายจริงหรือไม่จริง
ผมว่ามันดูแปลกๆไปถ้ามีผมก็เลยว่าไม่มีดีกว่า
เคยได้ยินแต่แบบมันต้องถึงวัยก่อนอะไอเรื่องพวกนี้มันถึงจะมาได้เร็วไปก็เลยคิดว่าไม่น่าจะมี
คิดว่าเป็นไปไม่ได้เพราะว่าขนาดผู้หญิงจะมีเมนก็คือต้องรอช่วงวัยเรื่องฮอร์โมนอะไรใช่ไหมเด็กเพิ่งเกิดมามันไม่น่าเป็นไปได้ที่จะเป็นอะไรแบบนั้น
จริง เพราะเป็นอิทธิพลของฮอร์โมนแม่ที่ได้รับจากสายสะดือ จะทำให้เต้านมขยายใหญ่และอาจมีน้ำนม และบางคนในผู้หญิงอาจจะมีเลือดคล้ายประจำเดือนได้ด้วย ซึ่งจะหายไปเองและไม่เป็นอันตราย